คอนเสิร์ตครั้งนี้ก็ บทเพลงจังหวะมันมีลีลาเฉพาะตัวของมันมีความสนุกสนานนะฮะก็คิดว่าถ้าตามประเมินตามคนสอนนะเพราะว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยจะสอนแบบช้าๆเพื่อให้แม่นเสียงก่อนแม่นเสียงแม่นจังหวะแล้วก็บอกนักร้องไว้ล่วงหน้าแล้วว่าบอกพี่ๆเขาไว้แล้วบอกว่าจริงๆเราจะร้องเร็วขึ้นนะเมื่อดนตรีมาเต็ม full band แล้วเนี่ยมันจะต้องร้องเร็วขึ้นแล้วเราก็เริ่มร้องจากช้าเพื่อความแม่นยำเพราะผมก็บอกว่า เวลาแก้ข้อผิดพลาดมันแก้ไขแล้วมันเปลี่ยนยาก ก็ให้ร้องให้เป๊ะก่อน พอร้องได้เนียบแล้วเราก็ขยับจังหวะขึ้นยังไงจังหวะเพราะฉะนั้นผมก็เลยครั้งนี้ผมมั่นใจว่าไปได้ดีมากนะนั่นทางจะดีมากเพราะว่าประณีตตั้งแต่เริ่มต้นมา ครับผม พี่ๆก็เต็มที่ครับผมครับ
ไปอยู่ที่ไหน รู้ไปเมืองใต้ ข้าคนจะคอยดูแล เมืองใต้วันนี้ ยังมีแต่พ่อและแม่ ไปช่วยดูแล ปักษ์ใต้ บ้านเรา โอ้โอ้ปักษ์ใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปักษ์ใต้บ้านเราแม่น้ำเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเราอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา โอ้ปักษ์ใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปักษ์ใต้บ้านเราแม่น้ำเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเราอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา